วันนี้เรามาทำระบบกรองน้ำให้กับโรงเรียนเทศบาลศรีบุณยานุสรณ์ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรองผอ.สัจจะแสงตะกันด้วยนะคะ ท่านเป็นคนเขียน ที โอ อาร์ ค่ะ ต้องบอกเลยว่า ที โอ อาร์ ของโรงเรียนศรีบุณยานุสรณ์เป็น ที โอ อาร์ ที่เป็นระบบกรองแบบสมบูรณ์ เป็นสเปคที่เหมาะสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน มีจำนวนมากกว่า สองพัน คน ได้ใช้น้ำที่บริสุทธิ์สะอาดผ่านกระบวนการ Reverse Osmosis
ครับผมก็สาเหตุที่เราต้องจัดให้มีน้ำดื่ม อาร์ โอ นะครับ เนื่องจากโรงเรียนเทศบาลศรีบุณยานุสรณ์นะครับ มีเด็กนักเรียนจำนวน สองพัน เศษนะครับ เด็กทุกวันนี้ใช้การซื้อน้ำดื่มเอานะครับ น้ำดื่มก็ขวดราคาอยู่ที่ หก บาทถึง เจ็ด บาท แปด บาท แล้วแต่นะครับผม ซึ่งแล้วแต่ยี่ห้อ แต่บางทีด้วยความที่ว่าทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ อยากจะให้มีน้ำดื่มที่สะอาด เพื่อใช้กับ บริการให้กับเด็กนักเรียนได้ดื่ม โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ได้ซื้อน้ำดื่มทานนะครับ ก็เลยจัดให้มี โครงการน้ำดื่มสะอาดโดยผ่านระบบ อาร์ โอ นะครับผม เพื่อให้เด็กได้ใช้บริการได้อย่าง ทั่วถึงและเท่าเทียมกันครับผม
อันแรกเนี่ยที่ข้อสามเนี่ยจะเขียนว่ากองกรวดและแอนทราไซต์ถังเนี่ยจะมีจะมีกรวดอยู่
เนื่องจากกิจวิศวกรรมมีประสบการณ์ทางด้านระบบกรองเกือบ
เพื่อเพื่อดักตะกอนอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีแอนทราไซต์ข้างบน
ห้าสิบปีเราจึงเข้าใจระบบเป็นอย่างดีสามารถทำตามสเปค
คาร์บอนที่เนี่ย ตามทีโออาร์ กำหนดไว้สองถังก็คือจะเป็นอันนี้
ที โออาร์ได้แบบสมบูรณ์แบบ
คาร์บอนถังที่หนึ่งนะครับแล้วก็คาร์บอนถังที่สองสองคิวคือชุดนี้ครับ
ที่สำคัญเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองจึงสามารถควบคุมคุณภาพของสินค้าได้ทุกชิ้น
ใช่ครับใช่ ไมครอนยี่สิบนิ้วก็คือจะเป็นตัวนี้
มีสต็อกเป็นของตัวเอง
ใช่ครับใช่
ทำให้ราคาถูกกว่าตามท้องตลาด
ครับอันนี้ก็คือ อีกหนึ่งผลงานอยู่ที่โรงเรียนศรีบุณยานุสรณ์อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเครื่อง อาร์ โอ ขนาด สิบสอง คิว สเปคของทางงานราชการเนี่ยก็จะมี ที โอ อาร์ มานะครับเราก็ได้ดำเนินการทำตามสเปค ที โอ อาร์ ของ ที่กำหนดมาให้เรา ระบบนี้ก็จะค่อนข้างสมบูรณ์สังเกตได้จากถังกรองเนี่ยมีถึงห้าถังถังน้ำดิบตาม ที โอ อาร์ ก็คือกำหนดเอาไว้ขนาด สองพัน ลิตรเราก็เลยใช้เป็นถัง พี อี เพราะว่าน้ำที่นี่ มันเป็นน้ำบาดาลนะครับแร่ธาตุค่อนข้างสูงเราใช้ท่อขนาด สิบสามจุดห้า ท่อหนาเนี่ยถังกรองอันนี้จะเป็นแอนทราไซต์แล้วก็มีคาร์บอนสองถังนะครับแล้วก็จะมีเรซินสองถังแล้วก็มีถังน้ำเกลืออันนี้คือสเปคตาม ที โอ อาร์ นะที่ได้กำหนดมาให้เรา ชุดกรอง อาร์ โอ นะครับ สิบสอง คิว แล้วก็จะมีถังน้ำยา anti-scale ต่อไปด้วย บิ๊กบู นะครับบิ๊กบูแล้วก็มี ยู วี ฆ่าเชื้อ นะครับ เครื่องกรอง อาร์ โอ เนี่ยครับ ไส้กรองที่เราใช้เนี่ยก็เป็นไส้กรองที่มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ มีมอกในผลิตภัณฑ์มีหลอด ยู วี มีไส้กรองที่ได้คุณภาพนะอันนี้จะเป็นถังเก็บน้ำที่ที่ทางโรงเรียนเขามีไว้อยู่แล้วนะครับ แต่จากทางเราเนี่ยก็ได้เพิ่มเติมตาม ที โอ อาร์ ก็คือจะเป็นถังสแตนเลส นี่อันนี้ตาเพชรอย่างดีส่วนปั๊มที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยเราก็ใช้เป็นปั๊มแรงดันคงที่เพราะที่นี่โรงเรียนนี้ค่อนข้างกว้างเราก็เลยต้องใช้ปั๊มแรงดันเพื่อกระจายน้ำไปตามจุดต่างๆให้ทั้งแม่ครัวให้ทั้ง นักเรียนตามจุดต่างๆได้ ได้ทานน้ำ คุณภาพนะครับโรงเรียนนี้ระบบน้ำสมบูรณ์น้ำสะอาดปลอดภัยกับนักเรียนทุกคนแน่นอนตู้น้ำเย็นให้นักเรียนได้เอาไว้ดื่มเป็นตู้น้ำเย็นที่ต่อมาจากระบบ อาร์ โอ นะครับเอาไว้ให้เด็กๆนักเรียน ได้มาเติมน้ำแล้วก็เอาไปทานระหว่างวันไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำเพราะการซื้อน้ำหนึ่งขวดเด็กบางคนซื้อแล้วก็กินไม่หมดเหลือทิ้งแต่น้ำนี้ ใช้ขวดเดิมแล้วเอามาเติมระหว่างวันได้เป็นน้ำคุณภาพผ่านระบบ อาร์ โอ มีความเย็น
กิจวิศวกรรมต้องขอแสดงความดีใจกับน้องๆนักเรียน คุณครูและบุคลากรของโรงเรียนศรีบุณยานุสรณ์ทุกคนที่มีผู้ใหญ่ใจดี และมีผู้บริหารที่ดีที่ใส่ใจถึงสุขภาพ และน้ำดื่มที่สะอาดให้กับคนในโรงเรียนทุกคน น้ำดีชีวิตดี คำนี้ไม่เกินจริงค่ะ
สำหรับโรงเรียนหน่วยงานราชการวัด ที่ไหนนะครับที่อยากได้น้ำคุณภาพ ก็สามารถ ติดต่อผมกิจวิศวกรรมและเคมีภัณฑ์ได้ เราพร้อมที่จะดูแลในทุกรูปแบบตาม ที โอ อาร์ ตามความต้องการของลูกค้า ทุกท่านครับ